สบายดีเด้อเบิดทุกคน มื้อนี้มาเฮ็ดข้าวเหนียว บ่ได้นึ่งข้าวเหนียว ต้มใส่หม้อ ต้มใส่หม้อคือเฮาหุงข้าว เฮ็ดอันนี้มันไวก็ใช้สามจอกอันนี้ ใส่น้ำบ่ได้หลายคือกับเฮาหุงข้าวเจ้า อันนี้เขาใส่น้ำพอแต่อันท่วมข้าวนี่แหละ เดี๋ยวล้างข้าวสองสามน้ำก่อน หลังจากค่อยล้างได้ละก็สิใส่น้ำ ค่อยใส่บ่หลาย บ่ซ้ำกับเฮาเอ่อหุงข้าวเจ้า นี่ค่อยใส่พอท่วมนะ พอท่วมมันข้าว บัดนี้เอาไปใส่หม้อ หม้อกับหม้อต้มข้าวเจ้าต้มเฮ็ดข้าวเหนียวได้นำกัน ได้แบบนี้เอาใส่หม้อต้มข้าว แล้วเราก็ต้มคือ กับเราอั่นต้มข้าวเจ้านั่นแหละ แต่อันนี้หักใส่น้ำหน่อยก่อน กดลง เดี๋ยวถ้าประมาณจัก ห้านาทีบ่ บัดแล้วมันลั่นคือกับอัน เวลาข้าวเจ้าเราต้มมันได้นะแล้วมันลั่นบัดแล้วเรามาคนท่าเบิ่งจักหน่อย ในระหว่างที่เราท่าข้าวเหนียวได้ เรามาคนลาบหรือว่าก้อยลาบสุกลาบเนาะบ่มีเพี้ย บ่มีเครื่องใน ใส่เท่าที่มี อยาก ใส่บักนาว อยู่บ้านเรามีเพี้ยมีหยังใส่ อันนี้ได้ใส่บักนาว แล้วก็จะเอาไปคั่ว ใส่ปลาแดกนิดนึง แล้วแต่ผู้มัก เกลือ บักเผ็ดผง ใส่น้อยหนึ่ง เพราะเขาจะใส่บักเผ็ดอันนั้น ก็จะใส่บักเผ็ดดิบ แล้วเอาไปคั่ว ใส่หัวหอม หัวสิงไข่เด้ เฮ็ดพอได้กิน อืม ข้าวคั่ว สำซาข้าวเหนียวได้ ไวข้าวเหนียวนึ่งใส่อันเอ่อต้มใส่หม้อหุงข้าว ประมาณสิบนาทีนี่แหละก็ได้กินแหละ ครัวจำเป็น คันเฮานึ่งใส่หอดหั้นก็แซ่บแนวหนึ่ง แต่อันนี้เฮาเฮ็ดไวได้กินไว อันนี้ลาบหอมติบัดนี้ก้อยหอม บัดเฮาไปคั่วแล้วมันก็ยุบ มันบ่ได้กินดิบ หลังจากมันลั่นแล้วเนาะ เดี๋ยวน้ำมันก็สิแห้งแบบนี้ แต่ข้าวยังบ่สุกเด้อ ยังเป็นเม็ดข้าวเลย เราต้องคนมันขึ้น คันบ่ซั้นมันสิด้าน อยู่ทางลุ่มมันน่ะนะ ก็แล้วแต่หม้อเนาะ บางหม้อก็บ่ได้คนปะให้มันสุกเลย ข้อยนี่พอแต่หม้อลั่น น้ำมันอันนี้หน่อยนึงแล้วค่อยมาคนมันขึ้น เม็ดมันจึงสุกสม่ำเสมอกัน เราคนแบบนี้แล้วก็ปะอีกห้านาที แล้วก็แม่นได้ละ ไวสุด สูงสุดมีแต่สิบนาทีหนึ่งบ่ คันจือบ่ได้จือบ่ผิด บัดนี้เราก็อัดไว้คือเราหุงข้าวเจ้านี่แหละ จักหน่อยเราจึงกลับมาเบิ่งอีก มาเบิ่งนำกันเลยนะทุกคน นี่ ได้แบบนี้ เป็นเม็ดงามอยู่เด้ นี่ ก็คือกับเรานึ่งใส่หวด คันเราใส่น้ำหลายแล้วมันแหลว มันเละ มันบ่เป็นเม็ดเด้ เป็นเม็ด เดี๋ยวสิตักใส่ติ๊บ อ่ะ ดี ได้ออกมาแล้วเป็นเม็ดแบบนี้ ก็คือกับเรานึ่งใส่หวดใส่หมวยบ้านเราเนาะ คันเราใส่น้ำหลายแล้วมันเละ อันนี้ก็มีส้มผักกะหล่ำ มีแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้แต่บ่ได้อ่าตำบักเผ็ดใส่ ย้านลูกกินนำ ได้ใส่เป็นหน่วยแบบนี้ ลาบก็ได้แบบนี้ กินข้าวแลงเด้อ มาเด้อกินข้าวแลงนำกัน จักหน่อยสิเอาไปคั่ว อันนี้จัดให้เบิ่งก่อนนะ ได้ส่ำนี้เด้อคลิปนี้ ขอจบไว้เท่านี้ก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อไป พบกันใหม่ บ๊ายบาย สบายดี